Ducati Diavel คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์ Ducati ให้กว้างขึ้นกว่าที่เคยด้วยดีไซน์แบบครุยเซอร์ที่ผสานความดุดันจากสายพันธุ์สปอร์ตเข้าไปได้อย่างลงตัว โครงสร้างตัวรถดูบึกบึนแต่มีความโฉบเฉี่ยวตามแบบฉบับอิตาเลียน ไฟหน้าทรงตั้งแนวดิ่งเส้นสายของแฟริงเน้นกล้ามเนื้อและกลิ่นอายของจักรกลที่ทรงพลัง นี่คือรถที่เมื่อจอดอยู่เฉยๆ ก็ยังสามารถเรียกสายตาจากทุกคนที่เดินผ่าน เครื่องยนต์ที่ไร้การประนีประนอม หัวใจหลักของ Ducati Diavel คือเครื่องยนต์ Testastretta ดี วี ที ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ซีซี แบบ V-Twin ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าพร้อมแรงบิดที่พุ่งสูงในรอบต่ำและกลาง ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือการเร่งแซงบนถนนหลวงเป็นไปได้อย่างเร้าใจ เกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter ทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่เพียงรถครุยเซอร์ทั่วไป แต่มันคือยานยนต์ที่สร้างขึ้นเพื่อขับสนุกอย่างแท้จริง สมดุลระหว่างพละกำลังและความสะดวกสบาย Ducati Diavel ไม่ได้เน้นเพียงพละกำลังเท่านั้น แต่ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายในการขับขี่ด้วย ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ upside down ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร และด้านหลังแบบโมโนช็อคจาก Sachs ที่สามารถปรับได้รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมทั้งบนถนนเรียบและพื้นผิวที่ไม่เรียบ ความสูงเบาะเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขี่สามารถวางเท้าได้อย่างมั่นใจ และเบาะนั่งที่กว้างช่วยให้ขับขี่ไกลๆได้โดยไม่เมื่อยล้า เทคโนโลยีที่พร้อมตอบโจทย์ยุคใหม่ ในแง่ของเทคโนโลยี Diavel มากับฟีเจอร์ล้ำสมัยเช่นหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Ducati Multimedia System ดี เอ็ม เอส มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สาม แบบได้แก่สปอร์ต Touring และ Urban ซึ่งจะปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ การทำงานของ เอ บี เอส และ Traction Control ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ระบบเบรกและความปลอดภัยระดับพรีเมียม เพื่อรองรับพลังมหาศาลระบบเบรกของ Ducati Diavel ใช้ของ Brembo แบบ Radial Mount Monoblock พร้อมจานเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหน้าและจานเบรกเดี่ยวด้านหลังพร้อมระบบ Cornering เอ บี เอส จาก Bosch ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำงานได้แม้ในขณะเลี้ยว ช่วยให้มั่นใจได้ในการเบรกในทุกสถานการณ์ ดีไซน์และเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Diavel แตกต่างจากรถในคลาสเดียวกัน คือเสียงของเครื่องยนต์ V-Twin ที่ดุดันและมีเอกลักษณ์เสียงท่อที่คำรามอย่างหนักแน่นสร้างประสบการณ์ที่เร้าใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง นอกจากนี้ยังมาพร้อมล้อหลังขนาดใหญ่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งเพิ่มความมั่นคงและความเท่ในทุกองศาการมอง การใช้งานและการปรับแต่ง แม้จะดูเป็นรถที่เน้นการแสดงพลัง แต่ Ducati Diavel ยังสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันอย่างน่าประหลาดใจ เบาะนั่งสำหรับผู้ซ้อนมีที่จับซ่อนอยู่ภายในดีไซน์ สามารถดึงออกมาใช้งานได้เมื่อต้องการ และยังมีอุปกรณ์เสริมมากมายจาก Ducati Performance ให้เจ้าของได้ตกแต่งรถให้ตรงตามสไตล์ของตนเอง สรุปความน่าสนใจ Ducati Diavel คือการรวมร่างของครูเซอร์และสปอร์ตไบค์ได้อย่างกลมกลืน มันไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะแต่มันคือผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ มีทั้งพลัง เทคโนโลยี ความสะดวกสบายและดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่มีคาแรคเตอร์เฉพาะตัว และพร้อมจะโดดเด่นทุกครั้งที่ลงถนน